ทำไมถึงแบบเราทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมถึงหันผันตัวตัวเองไปเป็นนักลงทุนหรือเป็น investor
ครับจริงๆเราทำธุรกิจของเราเองก็เป็นธุรกิจที่เราทำประจำนะครับวันนี้ผมมีธุรกิจหลายตัว
ครับ
ซึ่งผมสนใจนะครับแต่ให้ผมไปสร้างบริษัทเริ่มจากนับหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
มันใช้เวลายาวนานสิบปีสิบปีผมมองว่าเรามีเงินส่วนส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ศึกษาโดยเฉพาะผมเองอยู่ในกระทรวงดิจิทัลมาสี่ปี
อ่า ครับ
ระหว่างที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่ได้ยุ่งกับหุ้นไอทีเลย แต่พอออกมาแล้วเนี่ยผมมีโอกาสละผมเริ่มมองเห็นว่าเออเทรนมาทางไหนใช่ไหมครับอย่างเช่น
อ่า อ่า
Data Center มากำลังมาไหมหรือธุรกิจอะไรที่มันกำลังมาเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาว่าบริษัทไหน ที่ทำธุรกิจตรงนี้พอเห็นเทรนด์ของดิจิทัลมาเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาหุ้นหุ้นไอทีลำหนึ่งผมมองมองจากผู้บริหารโดยเฉพาะองค์กรที่ทำดิจิทัลเนี่ยผมจะรู้จักหลายท่านนะครับซึ่งมีความสามารถในด้านดิจิทัลสูงมากนะครับผมก็จะพยายามลงทุนกับ
อืม อืม
บริษัทที่มี ซี อี โอ เก่งๆที่เข้าใจแล้วก็มีมีบริษัทที่มีเทรนด์ในอนาคตที่ดี